สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนนี่วันนี้มาในลุคแปลกมาก วันนี้อยู่กับแจ็คสตอรี่เหมือนเดิมนะทุกคน แจ็คกำลังเลิกงานแล้วก็กำลังจะเดินขึ้นห้องนะครับทุกคนนี่หมูแอนนะ คือ แจ็คกำลัง จะพาทุกคนไปดูว่าวันนี้มีของมาส่งที่หน้าห้องนะจำน้องสาได้ไหมที่เคยถ่ายคลิปด้วยกัน น้องสาส่งผักจากสวนมาให้กินนะทุกคน อะไร
พี่กันต้องย่างไก่
ก็ย่างสิหนูลงมาก็ได้ นี่นะทุกคน เพื่อนบ้านที่เสียงดังที่สุดในตึกนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู เหนื่อยมากเลย จะถึงแล้วทุกคนอีกอึดใจเดียว แทมแต่แทมแทมแทม นี่นะครับทุกคน ได้ของแล้ว โอ้ย นี่นะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต ขนเข้าห้องก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน คือ อุ้ยพอปะหน่อย เขาก็บอกอยู่อย่าสาดไปที่กางเกงในก็พอ โอเคปั๊มเลยค่ะที่รัก อะไรนะทุกคน ตอนนี้แจ็คก็เอาของ เข้ามาอยู่ใน ห้องแล้ว นี่คือกล่องที่สาเอาผักมาให้กิน ถ้าทุกคนดูคลิปแรกๆของแจ็คตั้งแต่แจ็คทำช่อง YouTube นะ ก็จะมีสานี่แหละอยู่ในช่อง YouTube นี้ตลอดลองไปย้อนดู น้องสาไปทำงานโรงงานนะ แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาทำงานสวนแล้วอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไลฟ์สไตล์ นะทุกคน แล้วแจ็คก็มาทำงานโรงงานทีนี้ ตอนเราทำงานสวนแล้วมันแปลกอย่างหนึ่งเว้ยทุกคน จะไม่อยากกินผักอะทุกคนแบบเห็นผักจนแบบจนเอียนอะแต่ว่าตอนนี้แบบคิดถึงผักมากก็เลยแชทไปบอกเออพี่อยากกินผักมากเลยสาพี่อยากกินมากเลย แล้วก็น้องสาวที่น่ารักใจดี แล้วก็ ทั้งสวยทั้งใจดีอ่ะทุกคนเราต้องชมไว้ก่อนเผื่อได้ล็อตสอง อันของอันแรกนะทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคนดูที่เขาแพ็คมาก่อน นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะแทมทะแดมแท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 ม เป็นจังเด้ล่ะ นี่นะ หัวนี้ อุ้ย นี่ดูสิ นี่ทุกคน คือแบบว่าที่แจ็คอยู่เนี่ย มันหาแบบนี้กินมันก็ต้องนั่งรถไปซื้ออีกนะทุกคน นี่นะ ตอนที่อยู่กับเท่าแก่นะ เท่าแก่ให้กินนี่แบบกินทิ้งกินขว้างเก็บแบบกินทิ้งกินขว้างนะทุกคน พอตอนนี้ละ ไม่มีกินนะทุกคน นี่ ผักชองนะทุกคนดูสิ ฉันไม่เคยเห็นผักชองมีค่าขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> เมื่อก่อนตัดผักชองแล้วทุกคนดูสิ คือแบบว่า โอ้ยมีผักคั้นส้มด้วยทุกคน ผักกาดบ้านเฮาเป็นบ่ นี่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 
นี่มาออกกะลี่เนี่ย
ออกกะลี่ที่ไหนแล้วไม่ใช่ เออมีออกกะลี่ด้วย นี่นี่นี่ผักคั้นส้มนะทุกคน ว่าคงจะไม่ได้คั้นส้มหรอกแจ็คคงจะแกงอ่อมโอ้โหดูดิทุกคน นี่นะทุกคน นี่แหละ มันจะมีข้อดี มีหลายคนถามว่าโรงงานกับสวนอันไหนดีกว่ากันน่ะลุง อันไหนดีกว่ากันน่ะพี่แจ็ค อันไหนดีกว่ากันน่ะน้องแจ็ค คือแจ็คจะบอกว่าการเลือกงานนะทุกคน นอกจากเราจะเลือกเงินเดือน แล้วก็ นอกจากเราจะเลือกเงินเดือนว่าทำงานตรงนี้เงินเยอะ ทำงานโรงงานเงินเท่านี้ ทำงานสวนเงินเท่านี้ คือจริงๆแล้วมันไม่ได้จบที่ปัจจัยนี้นะทุกคน มันอยู่ที่ไลฟ์สไตล์การทำงาน มันอยู่ที่ความชอบ บางทีแบบว่าทำงานโรงงานมัน10คน มีคนอยู่10คน ทุกคนมองว่างานโรงงานเป็นงานสบาย แต่พอเวลาไปทำแล้วอ่ะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะสบาย คุณอาจจะได้แค่ไปยืนปัดกวาดเช็ดถูหรือยืนเขียนหรือนั่งเขียนอะไร แต่ว่าถ้าไลฟ์สไตล์ชีวิตหรือความชอบของคุณไม่ใช่ตรงนั้นอ่ะ มันก็จะไม่มีความสุขกับการทำ เพราะฉะนั้น นี่แหละทำงานสวนอย่างน้อยๆก็มีผักกินนะทุกคนดูสิ ตอนที่อยู่ที่สวนผักพวกนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเท่าแก่ไม่ได้ขายอ่ะ ก็คือไถ่ทิ้งอ่ะทุกคน แจ็คไม่เคยแบบว่าอยากจะกินแบบไม่เคย พอมาถึงตอนนี้แบบว่าอยากจะกินอ่ะ เห็นไหม งานสวนก็มีผักฟรีกินตลอดปีตลอดชาติอ่ะทุกคน <laughs> จริงๆ นี่จะบอกเลย เพราะว่า อันนี้คือแจ็คทักไปหาน้องเขาแล้วก็บอกว่า เฮ้ยถ้ามีผักแบบว่า เท่าแก่ทิ้งหรือว่าผักที่น้องเขาปลูกไว้กินเองอะไรอย่างนี้ แบ่งๆมาให้กินบ้างนะอะไรอย่างนี้น้องเขาก็แบ่งมาให้กินนะทุกคน <sighs> ขอบคุณซาบซึ้งอยากจะกลับไปซบอกน้อยๆของน้องจริงๆเลย <laughs> คราวหน้าส่งมาอีกนะ นี่แหละทุกคนเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวกระชับอาจจะไม่กระทัดรัดแต่ว่า จะมาอวดทุกคนว่ามีผักกินด้วยเนาะแล้วก็คลิปหน้าจะรีวิวห้องให้นะครับลงคลิปวัน พรุ่งนี้แหละลงคลิปวันพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันจันทร์นะจ๊ะจะให้ดูว่าหลายคนแบบว่าอยากจะให้ดูทุกซอกทุกมุมของห้องนะเดี๋ยวจะลงคลิปให้พรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาส หยุดตรงกับวันที่มีตลาดนัดจะพาไปเที่ยวตลาดนัดแถวนี้ด้วยว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่แวะเข้ามาดูนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บ